คนที่ติดเชื้อ HIV พุ่งไปถึงเกือบ หกแสน คนที่ record นะ ซึ่งอาจจะมีที่ไม่ record อีก ประชากรไทยสมมติว่า หกถึงเจ็ดสิบ ล้านคน ก็แปลว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วของประชากรมีเชื้อนี้เยอะนะ แปลว่าเราเดินไปตามท้องถนนเนี่ย เราไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ มันต้องมีสักคนนะที่มีเชื้อแฝงอยู่ หมอจำได้ว่ามันเพิ่งมีตอนหมอเกิดอ่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มาจากลิง เชื้อนี้มันติดผ่านทางเพศสัมพันธ์ ทางการให้เลือดกัน ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน แม่สู่ลูก น้ำลายอะไรพวกนี้น้อยมาก ตอนหมออยู่โรงพยาบาลนะ หมอเจอคนไข้ที่เป็นเชื้อนี้เยอะ บางคนเนี่ยเขารู้เร็วแล้วเขากินยาต้าน มันก็จะใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติบางคนป่วยนะจะต้องแบบเป็นเยอะแล้ว พอคนไข้เขาอยู่ได้นาน ไวรัสมันจะไม่มีทางหายไป มันจะมีแต่มากขึ้น เพราะ host มันไม่ตาย เขามีเวลาในการแพร่ในมุมของไวรัสเนาะ มันต้องขยายพันธุ์แล้วหมออยู่โรงพยาบาลมานะ เคสที่ติดอะส่วนใหญ่ติดจากสามีตัวเอง ติดแบบไม่รู้ตัว แล้วพอผู้หญิงติดบางทีท้อง ลูกก็ติดไปด้วย เขาก็น่าสงสาร ไม่ได้ผิดอะไร ไม่ได้มั่ว แต่ติดจากสามี เพราะสามีก็ไปมีเซ็กนอกบ้าน แล้วก็เอามาฝากภรรยา คือวิธีป้องกันนะคะ อันที่หนึ่ง safe sex ไม่ใช่แค่กินยาคุม ต้องใส่ถุงยาง กันโรคได้ กันท้องได้ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไม่มีเซ็กเลยต่างหาก เรื่องของสักที่มันเป็นเข็มแล้วมันดูไม่สะอาดอะสามก็คือไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน เพราะถ้าเป็นเลือดมันก็ติดอย่างตอนหมออยู่โรงพยาบาล เวลาจะทำหัตถการอะไรนี่ต้องระวังมาก เพราะว่าบางทีมันมีอุบัติเหตุ เข็มจากคนไข้อะมันแทงนิ้วได้ สมมติเข็มที่มีเชื้อเลยแทงไปที่นิ้วอะโอกาสติด สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติถ้ามีอุบัติเหตุแบบนี้เขาจะให้กินยาป้องกันเลย เดือนหนึ่งไม่ต้องสนว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ คือกินไปก่อน ถ้ามันมีเชื้อรอดไปสักตัวหนึ่งอย่างน้อยมันยังกำจัดทัน แต่ถ้าเราไม่กินเนี่ยมันช้าเกินไป